เพื่อนท่านนี้นะครับถามมาว่าทำไมมิจฉาชีพเนี่ยจึงสามารถที่จะดูดเงินได้นะฮะ ต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าคือผู้ก่อเหตุเนี่ยณตอนนี้มันใช้ เทคโนโลยี ต่างๆนานา หาช่องว่างในการบริการผู้บกพร่องทางร่างกาย แล้วก็ ไปทำเว็บไซต์หรือว่าเขียนโปรแกรม ผ่านแอปหรืออะไรอย่างนี้นะฮะเพื่อที่จะลวงผู้คน นะทำหน้ากากครอบเอาไว้ นะครับ แล้วก็มันจะบวกในเรื่องของ เอส เอ็ม เอส นะกระบวนการส่ง เอส เอ็ม เอส นะฮะ เริ่มแรกจะมีการสืบก่อนดูข้อมูลเราว่าเราชอบอะไรยังไงนะครับจากนั้นก็เอามาวิเคราะห์นี่ตามคำบอกเล่าจากนักวิชาการนะหรือว่าคนที่เขายอมตกเป็นเหยื่อของกระบวนการ call center อะไรอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเขาส่งลิงก์ให้คุณน่ะคุณห้าม ห้ามกดไปตกลงเด็ดขาดอาจจะเข้าไปดูได้นะครับนะถ้าเกิดอยากรู้เนี่ยเข้าไปดูได้แต่แนะนำว่าเจอลิงก์อะไรแปลกๆเนี่ยไม่ต้องเข้าไปดูเลยฮะ เออแต่บางคนเนี่ยลองเข้าไปดูแต่ห้ามกดยอมรับนะฮะพอกดยอมรับปุ๊บเนี่ย มือถือของใครเนี่ยเป็น Android นี่เสร็จเลยครับ ถูกโจมตีเลย นะ มือถือเครื่องนั้นจะถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยครอบครอง โดยที่ตัวผู้ก่อเหตุเองไม่ต้องอยู่ใกล้ตัวคุณก็ได้เขาอยู่ต่างประเทศก็ได้ควบคุมได้ นะฮะ ทีนี้ ดูดเงินได้ยังไงเมื่อไหร่เนี่ยที่ว่าเขาเข้าไปใน โทรศัพท์มือถือของคุณแล้วเนี่ย นะโดยการที่ว่าคุณเนี่ยไปโหลดแอป ที่นอก Play Store หรือว่า App Store ขึ้นมาส่วนใหญ่จะเป็นนอก Play Store ก็คือระบบ Android นะ จากนั้นเนี่ยเขาก็ควบคุมมือถือคุณได้เขาก็จะโน้มน้าวอะไรต่างๆนานาฮะจนผู้เสียหายเนี่ยตายใจแล้วก็ทำตามคำสั่งเขาอาจจะให้ปิดเครื่องบ้างใช่ไหมฮะแล้วเปิดมาใหม่เขาก็เห็นพินละ อาจจะคอยเฝ้าดูคุณ นะว่าคุณได้มีการเบิกถอนเงินอะไรยังไงผ่านทางแอปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้น ทุกอย่างครับที่ว่าคุณทำอะไรผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยผู้ก่อเหตุเห็นหมดเลยและเขาก็จะบันทึกเอาไว้ เมื่อไหร่เนี่ยเขาได้ข้อมูลมาพร้อมแล้วนะฮะเขาก็จะจัดการทันทีครับ หากว่าคุณมีการผูกเงินผ่านโทรศัพท์มือถือ ตรงนั้นก็มีความเสี่ยงสูงฮะเป็นไปได้ลองแยกบัญชีดู อย่างนี้นะฮะ วิธีการป้องกันเลยนะฮะหากว่าเจอ เอส เอ็ม เอส หลอกลวงบางทีเราแยกแยะไม่ได้เพราะว่าผู้ก่อเหตุมักจะมีการแอบอ้างเป็นระบบก็เรียกว่าฟิชชิ่ง เลียนแบบหน่วยงานภาครัฐเอกชนอะไรอย่างเงี้ย แอบอ้างเอาโลโก้อะไรเข้ามาเลยแอบอ้างชื่อเข้ามานะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจครับใครโทรมาบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่นู่นนี่นั่นไม่ต้องไปสนใจครับ นะฮะ หรือจะโทรย้อนกลับไปเลยนี่ชัวร์ๆโทรย้อนกลับไปไปค้นหาใน Google ว่าเบอร์นี้มีไหม นะครับ ของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจริงไหมเราตรวจสอบเองได้อยู่แล้วนะครับ